ระวังโรคไหลตาย ห้ามทำ5ข้อนี้ เสียชีวิตกระทันหัน หลับไหลตาย ห้ามทำ5ข้อนี้เด็ดขาด การไหลตายภาษาทางการแพทย์เรียกว่า Brugada syndrome หัวใจนะครับ เต้นเร็วมากโดยเฉพาะเวลาก่อนนอน เร็วจนผิดปกติแล้วก็หยุดเต้นแล้วก็ไหลตาย โรคนี้เป็นโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม เจอได้มากในผู้ป่วยอายุประมาณ 25-55 ก่อนไปฟังกันอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องเพื่อสุขภาพดีๆนี้ไว้เลยนะครับ คุณจำไว้เลย ข้อที่ 1 มีประวัติครอบครัวที่เป็น เช่น คุณพ่อหรือใครก็ตามที่ไหลตายไปแล้วเนี่ย เราก็ต้องระวังอาการของโรคนี้ให้มากๆนะครับ อาการมีไข้สูงอาจจะมีวูบหน้ามืด หัวใจเต้นผิดปกติบ่อยๆ ควรสังเกตถ้ามีอาการควรรีบไปหาแพทย์กันเลยนะครับ 2. ห้ามดื่มแอลกอฮอล์หนักๆก่อนนอน อันตรายอาจไหลตายได้ 3. ห้ามใช้สารเสพติดโดยเฉพาะเวลาก่อนนอน 4. อย่ากินแป้งหนักๆก่อนนอน ยิ่งถ้าครอบครัวคุณเคยมีประวัติในโรคนี้ เพื่อนๆคนไหนชอบกินข้าวเหนียว เส้นข้าวขนมแป้งหรือแป้งเยอะๆก่อนนอน ก็จะทำให้เกลือแร่โพแทสเซียมของคุณตกครับ เวลาที่เกลือแร่โพแทสเซียมของคุณตก โซเดียมจะยิ่งทำงานมีปัญหา ดังนั้นคนที่กินแป้งหนักๆก่อนนอนห้ามกันเลยนะครับ 5. ทำงานหนักความเครียดเยอะอดหลับอดนอน ยิ่งคนที่กินยานอนหลับนานๆติดต่อกัน กินยากล่อมประสาทก่อนนอนทุกวัน การนอนกรนเยอะๆ และมีช่วงหยุดหายใจต้องไปตรวจโดยด่วนเลยนะครับ เพื่อนๆเคยมีอาการแบบไหนที่บอกมากันบ้าง คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ